สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้คุณครูจ๋าชยาธรนะคะ ได้พาเด็กๆออกมานอกสถานที่หรือสนามโรงเรียนของเรา สนามอะไรนะคะ สนามเด็กเล่นโรงเรียนของเรานะคะ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆทำแบบฝึกหัด เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ แบบฝึกหัดของเรามีชื่อว่าอะไรนะคะ ตัวเด็ก ตัวเด็กนะคะ เด็กๆคงจะได้ทำใบงานไปหลายหน้าแล้วนะคะสำหรับเราวันนี้นะคะ เรามาดูกันว่ามีหน้าไหนที่เด็กๆทำไปบ้างแล้วนะคะ เด็กๆเปิดไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ หน้าที่หนึ่ง หน้าที่หนึ่งนี่แหละตัวฉันนะคะ เด็กๆคงทำไปแล้วนะคะ หน้าที่สอง ฉันเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ หน้าที่สามคนเจริญเติบโตได้อย่างไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้หน้าอะไรคะเด็กๆ หน้าอะไรคะ หน้าสี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ เกี่ยวกับเด็กอาเซียน เด็กๆพูดตามครูจ๋าเลยค่ะ เด็ก อาเซียน ทีนี้เรามาดูคำสั่งกันเลยนะคะ เด็กๆคำสั่ง อ่านตามคุณครูนะคะ อ่านคำตามครู และเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพเด็ก ที่มีเพศแตกต่างจากเพื่อน เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง ประเทศอะไรคะเด็กๆ ประเทศไทยนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะ เป็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงพูดว่าอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นประเทศอะไรคะเด็กๆ เป็นประเทศบรูไนดารุสลามนะคะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงนะคะคำทักทายของประเทศบรูไนมีว่ายังไงจำได้ไหมคะ Selamat datang เก่งมากค่ะ ภาพที่สาม เป็นประเทศอะไรคะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ เด็กๆเห็นเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ เป็นผู้ชายนะคะเอาเด็กๆดูว่าเป็นผู้ชายนะคะ แล้วคำทักทายประเทศสิงคโปร์มีว่ายังไงจำได้ไหมเอ่ย 你好นะคะ 你好เด็กๆ เด็กๆคิดว่าภาพไหนที่แตกต่าง จากเพื่อนๆคะ อ๋อ ภาพที่3ประเทศอะไรนะคะ ประเทศสิงคโปร์เพราะว่าเป็นผู้ชายนะคะ ภาพที่1กับภาพที่2เป็นผู้หญิง ดังนั้นให้เด็กๆวงกลมประเทศอะไรนะคะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังช่วยคุณครูดูหน่อยสิคะ เก่งมากค่ะ ทีนี้มาดูข้อ2ข้อ2จำได้ไหมคะว่าเป็นประเทศอะไร ประเทศลาวนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงหรือเป็นเด็กผู้ชายคะ เป็นเด็กผู้ชายคำทักทายประเทศลาวมีว่า สบายดีคำทักทายประเทศลาวนะคะ ส่วนภาพที่2เป็นประเทศภาพอะไรคะ ภาพประเทศอะไรนะคะ ประเทศมาเลเซียนะคะ ภาพที่2เด็กๆเห็นไหมคะ ประเทศมาเลเซีย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เป็นผู้หญิงคำทักทายของประเทศมาเลเซียมีว่ายังไงนะคะจำได้ไหมคะจำได้ไหมคะคุณครูเคยสอนไปแล้ว Selamat datang นะคะคำทักทายเหมือนประเทศบรูไนเลยนะคะ ส่วนภาพที่3เด็กๆเห็นธงชาติไหมคะ เป็นประเทศอะไรคะ ประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชาแล้วเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ เป็นผู้ชายคำทักทายมีว่ายังไง สัวสเดเก่งมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆคิดว่าภาพไหนที่แตกต่างจากภาพอื่นคะภาพประเทศมาเลเซีย เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ให้เด็กๆวงกลมประเทศอะไรนะคะ มาเลเซีย เสร็จกันหรือยังคะ เสร็จกันแล้วนะคะ เก่งมากเลย มาข้อสุดท้ายคือข้อ3นะคะ ข้อ3เป็นประเทศอะไรคะ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงนะคะคำทักทายของประเทศฟิลิปปินส์มีว่ายังไงนะคะ Kumusta เก่งมากค่ะพูดพร้อมคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะคำทักทายของประเทศฟิลิปปินส์มีว่ายังไงนะคะ Kumusta เก่งมากค่ะ ส่วนภาพที่2เป็นประเทศอะไรนะคะ อินโดนีเซีย เก่งมาก เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะเด็กๆ เป็นผู้ชายนะคะ แล้วเด็กๆยังจำได้ไหมว่าคำทักทายประเทศอินโดนีเซียมีว่ายังไง เด็กๆลองพูดให้คุณครูฟังสิคะ Selamat siang เก่งมากเลยค่ะ ส่วนภาพสุดท้าย ภาพที่3เด็กๆเห็นธงชาติหรือยัง ประเทศอะไรนะคะ ประเทศพม่า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เป็นผู้ชายนะคะคำทักทายของประเทศพม่า ยังจำกันอยู่ได้ไหมคะ อ๋อ มิงกะลาบาพูดตามคุณครูนะคะ มิงกะลาบา เก่งมากเลยค่ะ ส่วนข้อ 3 เด็กๆคิดว่าเด็กๆวงกลมภาพไหนนะคะที่ไม่เหมือนเพื่อน ประเทศฟิลิปปินส์นะคะให้เด็กวงกลมประเทศฟิลิปปินส์นะคะเพราะว่าอะไรนะคะช่วยกันตอบค่ะ เป็นผู้หญิงเก่งมากเลยนะคะเพราะประเทศอินโดนีเซียกับประเทศพม่าเป็นผู้ชายนะคะเด็กๆวงกลมตาม คุณครูหรือยังตามที่เด็กๆบอกหรือยังคะ ภาพที่หนึ่ง ยังจำได้ไหมคะ สิงคโปร์นะคะข้อ1ข้อ2ประเทศอะไรนะคะ มาเลเซีย ประเทศที่3ข้อ3นะคะประเทศอะไรนะคะ ฟิลิปปินส์เก่งมากเลยสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้เด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยกันหมดหรือยังคะ ทันไหมคะเดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูดูหน่อย โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่4วันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยลงแล้วนะคะก่อนจากกันไป คุณครูนะคะก็จะสอนเด็กๆออกกำลังกายด้วยท่าทาง ประกอบเพลงสวัสดีเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะว่า ใช้บริหารส่วนไหน เด็กๆพร้อมหรือยังคะวางแบบฝึกหัดเลยนะคะเด็กๆวางแบบฝึกหัดเลย วางเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆวางแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วยกมือข้างซ้ายขึ้นมาค่ะ สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอ และฉันพบกัน สวัสดี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆจะได้ไปบริหารนะคะส่วนต่างๆของร่างกายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจ๋าก็ลาเด็กๆไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย